ไปแล้วอองลีเอามึงดักอย่างนั้นมึงดักอย่างนั้นอองลีกูบอกมึงดักอย่างนั้น ไม่ส่งกูยิงอองลีบอกไม่ส่งกูยิง
เพจเจน่าเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี ฟ้าไรสีราคาถูกกว่าเติมเอง นอกจากนี้ยังมีซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดองรับดูนักเตะขายยาก มีเติมเกม อาร์ วี Free Fire Call of Duty Mobile และอื่นๆ สนใจติดต่อเพจเจน่าเกมมิ่ง ลิงก์เพจแท้อยู่ใต้คลิปครับผม
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่าเอ๋อทุก ที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้ครับ full team บาซ่าในฝันที่ผมเคยอยากจะทำมาเนิ่นนานครับไม่ได้ทำครับเอาทีมคนอื่นมารีวิวดีกว่า ไอ ดี เขาเราเท่ อี พี นี้ก็จะเป็น full บาซ่าที่ผมมองว่าน่าจะเข้มที่สุดในเซิร์ฟละคืออย่าไปเปรียบเทียบมูลค่าทีมนะเปรียบเทียบแค่แบบ full บาซ่าในตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าแต่ละตัวเนี่ยน่าจะแจ่มสุดละดูอย่างอองลีอย่างเงี้ย limited ไปนะตัวนี้โยฮันคอยอย่างงี้จริงๆโยฮันคัพอ่ะมันมี บี ดับเบิลยู ซี มาแต่ว่าเหมือน ไอ ดี นี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ แล้วก็ตัวอื่นผมบอกเลยว่าอย่างแจ่ม ก็โอเคครับทุกคนเหมือนเดิมครับ ให้ร่วมทายกันครับว่า ไอ ดี นี้เติมไปเท่าไหร่แล้ว ก็โดยการกดไลค์ กดติดตามและก็คอมเมนต์มาครับว่า ไอ ดี นี้เติมไปกี่แสนบาท ตัวแรกครับจ่าหลอยเฮนรี่ หรือเทียรี่องลี บี ดับเบิลยู ซี limited ไปแล้ว แต่ว่าอย่างที่คนรู้เนาะ มันก็พลังหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็เบียดเบียดกับ แอล เอ็น ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ มูลค่า สองล้านเนาะ แต่ราคานอกก็ค่อนข้างแพงเนาะพวกอองลีเนาะ พอดูจากพลังการวิ่งเนี่ย โอ้โหร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ร้อยสี่สิบครับ มียิงโค้งครับ ก็คือง่ายๆคือกระเจียวอ่ะที่แม่งงอๆอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่โค้งว่ะ บ้าหรือไงล่ะนะครับคล่องตัว ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับคือง่ายๆเน้นเร็วแล้วอองลีนะครับเน้นเร็วแล้วเมื่อกี้มีควบคุมอารมณ์โอเคอันนี้ควบคุมอารมณ์เจอคนปากหมาใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ยเจอด่าพ่อก็ยิ้มรับอ่าไม่ใช่คนละอารมณ์ต่อไปครับเลวานครับอันนี้เลวานจันไวนะซึ่งตัวนี้อย่างที่คนรู้เนาะแต่ก่อนแม่งนอกทีแบบ สามสี่ หมื่นเหลือ สี่ห้าหมื่นหลักหมื่นอะทุกคนสมัยนี้แม่งฟรีตลาดคือง่ายคือตัวเนี้ยฟรีตลาดมาหลุยฟิโกตัวนี้ก็ค่อนข้างฟรีตลาดแล้วแต่พลังก็ยังดีอยู่นะครับเปอร์ตีครับตัวนี้ก็ยังนอกอยู่เนาะเพราะว่า พี แอล เอ็น อะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะจริง พี แอล เอ็น แม่งมาเหยียบปีได้แล้วนะตั้งแต่ผมเล่นเกมเนี้ยผมจำไม่ผิดแต่ แอล เอ็น แม่งยังออกยากชิบหายลาคิติชครับตัวนี้ก็พลังเยอะนะเปรียบเทียบพลังเยอะมากนะครับลูกส่งร้อยสี่สิบควบคุมบอลร้อยสี่สิบนี่ควบคุมอารมณ์อีกร้อยสามสิบแปดควบคุมบอลก็คือแบบควบคุมผมให้แบบไม่เกะบ้าหรือไงล่ะคนละบอลนะครับตัวนี้ก็ limited ไปแล้วครับโยฮันคาฟตัวนี้แพงแน่นอนครับพลังเยอะนะครับโยฮันคาฟพลังร้อยสามสิบหกอยู่ใน full team นะบอกเลยว่าโหดมากอาราโคครับ เอส พี แอล นะครับตัวนี้ก็พลังกลางๆครับปูโยครับตัวนี้พลังดีจริงๆนะในมุมผมนะถ้าเกิดเกม FIFA Online สี่แม่งปรับลูกโหม่งให้เล่นยากหน่อยนะผมว่าปูโยอ่ะเป็นกองหลังแบบเบอร์ต้นๆในเกมเลยนะแต่ด้วยความที่สมัยเนี้ยลูกโหม่งแม่งเล่นง่ายเว้ยคือเปิดมามั่วๆแม่งมีโอกาสได้โหม่งไปหมดนะครับเซเมโดบวกแปดครับโกก็เป็นแทเซเกนนะครับตัวสำรองบาซ่าแล้วก็จะมีอองตวนกิตมันหนึ่งล้านล้านครับ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ซึ่งเป็น limited ไปแล้วเช่นกันนะครับพลังก็ไม่ได้ดูโอเวอร์จริงๆพลังมันเยอะนะพลังรวมอะแต่ว่าพอมาอยู่นอก full team อะมันกลายเป็นแบบเทียบกับตัวใน full team นะพลังค่อนข้างแตกต่างกัน กุนโดกันครับนี่ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้พลังเยอะมากล้านสี่นะครับมีซัมบอต้าและจริงๆมีโรโนคูมันซึ่งเอาจริงในมุมผมอะผมมองว่าโรโนคูมันอะดูดีกว่าอาราโคแน่นอนครับแต่ด้วย เอฟ พี หรืออะไรเงี้ยเราอาจจะเน้นที่ตรงนี้ไปก่อนนะครับทุกคนประมาณนี้ครับตัวสำรองตัวอื่นก็มีบูสเกตนะครับที่พอจะเป็นบาซ่าครับอนาคตก็คงจะเสริมเรื่อยๆสำหรับ ไอ ดี มอสดีมอย X เกมหัว ดีมอย X เกมที่ดีที่สุดในประเทศไทยสำหรับเกมฟุตบอลก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยละกันเดี๋ยวผมจะใช้แผนแท็กติกนี้นะครับไปไปดูกันในเกมหลุยฟิโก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 มึงวิ่งช้าจังวะ ลาคิติส ลาคิติสโอ้โหสัตว์ไม่เข้า โอเคเราโคโชว์พลังอืมแซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิชเหมือนที่คุ้นเคยในหนัง เอ วี เฮนรี่ทีเรียงโอ้โหดูดิดู sprint ดิทุกคนดู sprint ดิดู sprint เอามั่ว ไปแล้วอองลี ไปแล้วเฮนรี่โอ้โห กูเอ้าไอ้เหี้ยยิงไม่ติดโอเค ลูกนี้เอ๋อเองครับอองลีอุตส่าห์วิ่งแซงแต่จริงเหมือนหลอดเมื่อกี้หลอดบนหัวมันขึ้นแล้วนะแต่เหมือนอองลีแม่งเพลินเหี้ยขึ้นบ้านแล้วดิ โอเคปุโยโคตรแน่นเลยว่ะ ไปโยฮันขอย เลวานจานไวโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วก็เหี้ยแล้วโอเคได้อยู่ ส่งกลับลาคิติดลาคิติดยิงโอเค จ่อขนาดนี้ไม่เข้าก็ตัดตีนอ่ะเพื่อน ไม่เข้ากูตัดตีนมึงจริงอ่ะลาคิติดเออนักภาพบอกไล่ตามมาสองประตูต่อหนึ่งนะกูไล่ตามเหรอเนี่ยอองลี ไปแล้วอองลีเอามึงดักอย่างนั้นมึงดักอย่างนั้นอองลีกูบอกมึงดักอย่างนั้น ไม่ส่งกูยิงอองลีบอกไม่ส่งกูยิงราคานอกกูซื้อมาตั้งสี่ห้าหมื่นส่งไปกูก็โง่ดีอองลีเพื่อนกระชากกระชาก กระชากหีฉีกกระชากหีฉีกฟาวโอเค อ้าไอสัตว์กรรมการ มาตรฐานมึงดีเนาะไอ้โล้น เครื่องกำลังติด นี่อะไรเครื่องกำลังติด ล็อกหลบโกเรียบร้อยล็อกหลบโกล็อกหลบโกเออแดกดีเออแดกดิมึงอ่ะไอ้จ่าหลอยจ่าหลอยเฮนรี่จ่าหลอยเฮนรี่ยิงไกลมากกว่าอองลีมันยิงโค้งร้อยสี่สิบกว่านี่ไง นี่ไงยิงโค้งร้อยสี่สิบกว่าเราใช้พลังให้มันเป็นประโยชน์ดิน่าจะออกแล้วแหละเจอแบบอองลีราคาห้าหมื่นบาทเข้าไปเลวันจันไว เลวันจันไวปาดแล้วกันปาดแล้วโอ้โหนัวไม่เข้าเปอร์ตีอาเวนกูซื้อมึงมาเป็นหมื่นๆนะโอ้โหใช้คำว่ากูซื้อไอดีเขาเราเท่ครับไม่ใช่ไอดีตัวเองเพื่อน สวยเฮ้ยกิดมันโอเคอองตวนอองตวนอองตัวบินโตอองตัวบินโตหลอกหนึ่งทีหลอกหนึ่งทีอองตัวบินโตส่งมึงไม่ให้กิดมันกูยิงนะมึงไม่ให้กิดมันกูยิงนะเพื่อนโอ้ผมอยากกิดมันยิงชิบหายแม่งก็ปิดกิดมันผมอยู่นั่นน่ะ มึงไม่ปิดตัวจ่ายเลยเนาะเพื่อนอองตวนไงเข้าซ้ายอองตัวปินโตโอ้โหคมจัดอองตัวปินโตใช่กูมั่วเขาชื่อกิดมัน ย้อนครับไป ย้อนครับไปสวย ย้อนครับสวยแล้วก็หมุน ชิบหายแล้วได้อยู่ลาคิติกได้อยู่ โยนคอย โอ้โหเอาบ้า กองหลังฟิโก้แล้วกันฟิโก้แม่งไม่ขยับโกเลย ไปครับหลุยส์ฟิโก้ ลาคิติส ชิปหายแล้วยังได้อยู่ อืม โอเคขึง ไปโยฮันคอยหลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้ปาดมรณะกิดมันโอเค อองตวนกิดมัน อันนี้ไม่ปินโต้แล้วเอาเจ็บเลย โอเคกว่าจะนึกได้ว่าต้องลุกดีใจนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงเออเออนิดนึง เออเหมือนใคร ไปโยฮันคอย โยฮันคอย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 หลอกหนึ่งโยฮันคอยหลอกสองจุดโทษเลยครับผมโอเค จุดโทษเลยครับผม จุดโทษเลยครับผมลูกนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอองตวนปินโต้ของเราเอ้าข้ามฉากไม่ได้โอเค โอเคอองตวนปินโต้ ซ้ายบนเลยซ้ายบนเลยซ้ายบนเลยโอเค ซ้ายบนเลย ซ้ายบนเลยครับผม ชิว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  โอเคมาทุกคนไฮไลท์จุดโทษหลายๆคนก็คงสงสัยนะว่าไอ้บอลมึงต้องใส่ไฮไลท์จุดโทษอะไรมาตลอดใช่เดี๋ยวคลิปมันสั้นดูดูไปเพื่อนเดี๋ยวสอน trick การยิงจุดโทษซึ่งเอาจริงนักแข่งเขาไม่บอกกันนี่เป็นไงร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งถูกหมดและจังหวะยิงเข้านะดูนะพุ่งถูกก็ยิงพุ่งพุ่งถูกก็รับไม่ได้ อ่ะนี่ ซ้ายบน เห็นไหม ดูดูไว้มันเป็น trick มันเป็น trick นะครับ ไม่ใช่ไร้สาระนะ ไม่ใช่ยิงงี้กูก็ไม่รับหรอกอ่ะเหมือนเดิม ผมยิงมุมเดิมเลยซ้ายบน อ่ะเขาไปฝั่งนู้นว่ะแต่จริงพุ่งถูกก็รับยากยิงอย่างนี้หลอดแดงอย่างนี้ทุกคน ซ้ายล่างนี่ไงอืมไอสัตว์มันก็ยิงเป็นนี่หว่า อ่ะโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วเขาจะพุ่งผมกลางโอเค เสียบเสาเสียบเสาเพื่อนเสียบเสา อ่ะโอเคซ้ายบนเหมือนเดิม อุ้ยเฮียแม่งยิงตาม อ่ะเดี๋ยวผมสอนยิงลูกเลียดบ้างตอนนี้ผมหลอกมันมาสามลูกแล้วผมยิงโด่งอันนี้เลียดอ่ะเห็นไหม จิตวิทยาคือถึงแม้ไม่ใช่เป็นทิศการยิงอ่ะผมก็สอนเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยในการพุ่งในการยิงใช่ผมโม้อ่ะเฮ้ย อ่าได้ได้ได้กลางกลางไปนิดเดียวนิดเดียวจิตวิทยาจิตวิทยาของพวกนี้จริงการเล่นอ่ะ FIFA ไม่ใช่แค่ฝีมือผมมองว่าใจเรื่องใจเรื่อง mental อย่างเงี้ยสำคัญเหมือนกันอืมโม้ไปเรื่อยอ่ะ โอเคครับทุกคนนั่นแหละครับยังไงก็อย่าลืม Comment กด Like กดติดตามมาร่วมกิจกรรมกันเนาะไว้ไอดีนี้เติมไปเท่าไหร่แล้วก็คิดเห็นยังไงกับทีมนี้ก็อยากให้เสริมอะไรก็ Comment มาได้เอ้ยและจริงๆอ่ะอยากให้ผมให้ข้อมูลอะไรอ่ะบอกได้นะอย่างเช่นอันเนี้ยมันเป็นแบบ ไอ ดี เขาเราเท่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะเว้ยว่าหลายๆคนชอบถามพี่คนพวกนี้แม่งทำอาชีพอะไรเออดีไหมอยากรู้ไหมอยากเสือกไหมเอางี้อยากเสือกไหมเดี๋ยวผมไปเสือกมาให้คือเอาจริงอ่ะต้องถามเขาแล้วว่าเจ้าตัวเขาอยากบอกไหมถ้าเขาไม่อยากบอกก็อาจจะไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเขาอยากบอกอะไรเงี้ยอาจจะบอกได้อย่างเช่นแบบอ๋อพี่บ้านผมเปิดเล้าเล้ากะหรี่อะไรเงี้ย แทงบอลเปิดโต๊ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีเกมนี้ไม่มีใครทำธุรกิจผิดกฎหมายแน่นอนที่เล่นกันทุกคนนะครับขาวใสใสสะอาดนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ เจอกันครับสวัสดีครับ